ตอนนี้พี่แยมอยู่ที่หน้าตึกเรียนของ Indus Altum International School นะคะ ที่เมืองเบลกัมนะคะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะเป็นสาขาที่ 4 ของ Indus นะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดที่แตกต่างจากทั้งหมดเลยนะคะ คือใช้หลักสูตร IGCSE นะคะของ Cambridge นะคะ University ของประเทศอังกฤษนั่นเอง อันนี้จะเป็นภาพรวมนะคะของโรงเรียนทั้งหมดนะตอนนี้โรงเรียนเสร็จอยู่ที่ประมาณ 80% นะคะ เดี๋ยวพี่ยามจะบอก spot สำคัญนะ จุดแรกจะเป็นแอดมินนะคะ ในส่วน 2 3 4 นี้จะเป็นตึกเรียนนะคะ แล้วก็ตึกที่ 6 จะเป็นหอพักหญิงนะคะ แล้วก็หอพักชาย ส่วนเบอร์ 5 นะคะ จะเป็นโรงอาหาร ส่วนเลข 10 นะคะ ก็จะเป็น sport complex ภาพรวมประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ พี่ยามกำลังจะเดินไปที่ Secretary Box นะคะ ตอนนี้นะคะพี่แยมยืนอยู่ด้านหน้าตึก admin block นะคะ ด้านหลังนี้เนาะ admin block นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ จะเป็นตึกเรียนนะคะ เดี๋ยวพี่แยมจะพาวนดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนตรงกลางนะ ตึกเรียนสวยมากทุกคน แล้วก็หันมารอบๆนะ จะเห็นว่าโอ้โหแบบดีไซน์เหมือนที่ประเทศอังกฤษเลย แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะ และที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะมีหอดูดาวด้วยค่ะทุกคน ซึ่งจะให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ และได้ลองเข้าไปใช้งานตั้งแต่ยังอายุน้อยๆนะคะ ได้ดูวิธีการดูดาวนะคะ หอดูดาวจะอยู่ตรง canteen นะคะ น่าเรียนมากทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องจำลองนะคะ เพราะว่าทางด้านบนนะคะทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้เข้าไปดูห้องนักเรียนนะคะ เพราะว่าเป็น privacy นะคะ อันนี้นะคะจะเก็บบรรยากาศเล็กน้อยเท่านั้นก็คือจะให้เห็นว่าที่นี่นะคะ นักเรียนจะได้มีcupboard หนึ่งตู้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะนักเรียนสีเขียวนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนนะ ต้องบอกว่าจะมีคนละหนึ่งเซตนะคะ ในการอยู่ร่วมกับเพื่อนๆนะคะ จะมีroommate นะคะ ห้องละ 4-8 คนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของหอหญิงป่ะเดี๋ยวเราต้องออกไปแล้วเพราะเราแอบเข้ามาแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้นะคะพี่แอมก็อยู่ที่หน้า canteen ของโรงเรียน Indus Belgaum แล้วนะคะ สาขาใหม่สุดเลยนะ แล้วก็อยากจะพาน้องๆนะคะ มาดูบรรยากาศข้างในนะคะ ของโรงอาหารว่าน่ารับประทานขนาดไหน ส่วนคุณพ่อคุณแม่นะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าน้องๆอาจจะมีไก่มีไข่ทานไหมเพราะที่นี่นะคะ เชฟได้ออกแบบเมนูไว้เลย จะมีสลับวันปรับเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ากลางวันเย็นนะคะ จะมีอาหารปรับเปลี่ยนให้น้องๆสามารถรับประทานได้อร่อยเลย และเดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะ บรรยากาศภายในเป็นยังไงบ้าง ตรงด้านหลังของแยมนะคะ จะมีtuck shop นะคะ จะเป็นร้านขายขนมนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น school store นะคะ ขายพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสำหรับนักเรียนที่ตรงนี้จะอาจจะเป็นโซนที่นักเรียนชอบมากๆเลย เพราะมาซื้อขนมกินกันนะ แล้วก็ขยับมาด้านนี้นะคะ เลยมาเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางส่วนของ Sport Complex นะ ก็จะเป็นในเรื่องของฟุตบอลนะคะบาสเกตบอลวอลเลย์บอลนะคะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำในตึกนู้นค่ะ ตึกใหญ่ๆตรงนู้นเนาะ อันนี้นะ เดี๋ยวหลังจากที่โรงเรียนเปิดแล้วก็คงจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามช่องทาง media ของทางโรงเรียนนะ หลังจากพี่แยมเดินสัมผัสรอบๆ campus นะคะ อาจจะเก็บภาพได้ไม่ครบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีconstruction ยังมีการก่อสร้างเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะคะ แต่ที่แน่นอนที่นี่สะอาดนะคะ ใหม่บอกเลยว่า brand new จริง ๆนะคะ แล้วก็ส่วนห้องน้ำไม่ต้องกลัวนะ มีน้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ sport complex ก็ครบวงจรนะ มีให้เล่นหลายอย่างมากมาย ในส่วนหอพักก็พร้อมใช้งานแล้ว canteen พร้อมใช้งานแล้ว อาหารการกินนะคะ ทางโรงเรียนปรับให้กับนักเรียนพร้อมกับนักเรียนต่างชาติสามารถทานได้รสชาติโอเคเลย แล้วก็ในส่วนทุกๆอย่างนะคะสำหรับพี่แยมสามารถบอกได้เลยว่าใครที่อยากจะมาเรียนนะคะใน Indus นะคะ และอยากอยู่ในหลักสูตร IGCSE นะคะ บอกเลยนะ ราคาน่ารักทักมาเลยทักมาเลยนะ และเดี๋ยวพี่แยมจะให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ หลังไมค์อีกทีนึงดีกว่านะ เดี๋ยววันนี้พอแล้วนะคะ บ๊ายบาย One, two, three.
Welcome to Indus Altum International School.
Bye.
Bye.